ขอพระราชทาน กราบบังคมทูล พระกรุณาทรงทราบ ฝ่าละอองธุลีพระบาท เนื่องในโอกาส วันเฉลิมพระชนมพรรษา แห่งใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ได้เวียนมาบรรจบ อีกวาระหนึ่ง ในวันที่สาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าพระพุทธเจ้า พลตรีอัครพลมูลประดับ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสอง พร้อมด้วยเหล่าข้าราชการ และสมาคมแม่บ้านทหารบก สาขามณฑลทหารบก ที่ ยี่สิบสอง ในนามของข้าราชการ มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสอง และครอบครัว ล้วนปลื้มปิติ และน้อมสำนึก ในพระมหากรุณาธิคุณ ล้นเกล้า ล้นกระหม่อม ปวงข้าพระพุทธเจ้า ต่างประจักษ์แจ้ง ในพระราชจริยวัตร อันงดงาม และพระราชวิริยะอุตสาหะ ของใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ในการบำเพ็ญพระราชกรณียกิจ นานับประการ เคียงข้าง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่ออำนวยสุขสวัสดิ์ แก่อาณาประชาราษฎร์ และความวัฒนาสถาพร ของประเทศชาติ น้ำพระราชหฤทัย อันเปี่ยมด้วยพระเมตตา และพระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่สุดมิได้ ประจักษ์ใจพระสงฆ์นิกรไทย โดยท่วนทั่ว ในสุภวาระอันเป็นมงคลยิ่งนี้ ปวงข้าพระพุทธเจ้า ขอพระราชทาน ถวายพระพรชัยมงคล ด้วยความจงรักภักดี ขออัญเชิญอานุภาพ แห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากล โปรดอภิบาลบันดาลดล ให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงพระเจริญด้วยจตุรพิธพรชัย พระเกียรติคุณ เกริกไกรแผ่ไพศาล สถิตเป็นมิ่งขวัญ ร่มเกล้า ของปวงข้าพระพุทธเจ้า และเหล่าพระสงฆ์นิกรชาวไทย ตราบกาลนานเทิน ด้วยเกล้า ด้วยกระหม่อม